สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับ วันเสาร์ที่ สิบสี่ สิงหาคมนะครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที อัปเดตภาพรวม XAU รายสัปดาห์นะครับ วันนี้ไม่ได้เทรดนะครับ ตลาดปิดนะครับ แต่ว่าอัปเดต ภาพรวมให้ดูนะครับ อีก สองตัวเราก็จะดูตัว Bitcoin แล้วก็ Ethereum นะครับ Ethereum Bitcoin เทรดทุกวันนะครับ วันนี้ก็เทรดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูนะ นะครับ XAU นะครับ สังเกตว่า สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เขาปรับขึ้นมานะครับ จากจุดต่ำสุดของ ของสัปดาห์ก่อนหน้านะครับ หนึ่ง หกแปดหก แล้วก็ปรับขึ้นมานะครับ แล้วก็ราคาปิด ล่าสุดวันศุกร์นะครับ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เจ็ดสิบเก้าจุดห้า โดยประมาณนะครับ ซึ่งสังเกตว่าถ้าดูแท่งราคาแท่งนี้นะฮะ ปรับขึ้นมาแรงพอสมควรนะ ภาพรวมก็จะมองว่าเป็นการ rebound ก่อนนะ ตราบใดที่ไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ก็จะมองว่าเป็นการ rebound นะครับ อาจจะมีย่อลงมาหรือว่าปรับตัวลงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูภาพย่อยๆนะครับ เราจะดูออกว่า เขาน่าจะใกล้พักหรือยังนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูใน time frame ที่เล็กลงนะครับ หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงเราก็จะเห็นว่า เขาลงมาจากชุดนี้นะ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์เช้าลงมาลึกๆ ถ้าเราดูย้อนดูนะ ตรงนี้คือวันศุกร์นะครับ คืนวันศุกร์ลงมาขนาดนี้ นะครับ แล้วก็ เช้าวันจันทร์ เช้าวันจันทร์ลงมาขนาดนี้เลยนะครับ ลงมาเกือบสองเท่านะ แล้วก็ หลังจากนั้นช่วงกลางวันเขาก็ไล่กลับมาเลยนะครับ พอไล่กลับมาเนี่ยนะครับ แล้วมันมีการย่อนะครับ กลายเป็นว่าชุดนี้ทำโลไว้ตรงนี้ครับ เราให้ตรงนี้เป็นโลศูนย์นะครับ ตรงนี้ทำจุดสูงสุดไว้ให้เป็นไฮหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ย่อลงมาเป็นโลสองนะครับ สังเกตว่าโลศูนย์กับ โลสองมันมีการยกขึ้นมานะครับ แบบนี้ เรียกว่ายก high ยก low นะ แล้วก็ มันก็จะมีโอกาส new high แบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็เรียกว่า high สาม นะครับ ตอนนี้เราเทรดอยู่ใน high สามนะครับ ซึ่งถ้าเราลองวัดดูนะครับ เราก็จะรู้ว่า high สามเข้าไปถึงไหนแล้วนะครับ ทีนี้ลองลองมองย้อนกลับมาก่อนนะ อันนี้คือจุดสูงสุดก่อนหน้านะครับ ผมวัดแบบนี้ไว้เลยนะครับ Fibo high low นะ ตอนนี้ ภาพล่าสุดเนี่ย คืนวันศุกร์เขายืนเหนือ หนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด แล้วนะฮะ ถ้าในวันทำการหน้าไม่ ทำโลต่ำกว่านี้แล้วนะ หรือว่าย่อกลับมาแล้วยืนเหนือแนวนี้ได้นะ มันยังมีโอกาสขึ้นไปทดสอบอีกโซนหนึ่งนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อยห้า นะครับ อันนี้คือในภาพใหญ่นะครับ ในบริเวณในสำคัญตรงนี้ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญเพราะว่า สังเกตว่าแท่งราคามันจะกองกองกันโซนนี้นะครับ อาจจะมีมวลชนส่วนหนึ่งนะติดอยู่สนะโซนนี้เยอะมากนะครับ ถ้าถ้าไม่โดนล้างพอร์ตกันไปเมื่อ เมื่อวันศุกร์หรือว่าวันวันจันทร์ใช่ไหมครับ ก็จะติดอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวต้านในเชิงเทคนิคนะครับ ทีนี้ ถ้าในภาพย่อยเราลองวัด forecast ดูว่าที่ขึ้นไปแล้วเนี่ยมันขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ เราก็จะวัดเทียบแบบนี้ขึ้นไปนะ ผมเอาอันนี้ออกก่อนนะ เราเทียบแบบนี้นะครับ อันนี้คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราไปวางตรงนี้นะครับ เขียนอักษรให้ดูที อันนี้เป็น low ศูนย์ high หนึ่ง low สองนะครับ ขึ้น high สามนะครับ high สามเนี่ยมันไปได้สองเกณฑ์นะครับ ถ้าเกณฑ์แรกก็แค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเจ็ดแปดสี่โดยประมาณนะครับ หนึ่งเจ็ดแปดสี่โดยประมาณนะ แต่ถ้ามันเป็นสัดส่วนขยายมันมานี่ครับ ก็จะมาโซนนี้นะ หนึ่งเจ็ดเก้าเก้านะครับ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดสองสี่ หนึ่งแปดสองห้า ทางนี้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องตามดู แต่เบื้องต้นโมเมนตัมนะครับ มันก็มีโอกาสจะขึ้นมาทาง หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ บวกบวกนะครับ หนึ่งเจ็ดแปดห้า โดยประมาณนะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต้องดูกันก่อนว่าวันจันทร์ก็เปิดราคาไหน ถ้าเปิดสูงกว่าราคาก่อนหน้ามีโอกาสจะไล่ขึ้นมาก่อนนะครับ สำหรับคนที่มีฐานะอยู่แล้วนะครับ ล่างๆนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ลงมานะครับ สถานะต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ลงมาเนี่ยลองถือรุ่นดูได้ครับ แต่สำหรับคนที่เราไปไล่อยู่บริเวณนี้นะ ใกล้ๆกับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า เราดูก่อนว่าเขาจะผ่าน หนึ่งเจ็ดแปดห้า หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ผ่านอาจจะต้อง take profit นะ มันอาจจะย่อนะครับ ทีนี้ลักษณะการย่อ ถ้าย่อลึก เราก็จะวัดจาก high มานะครับ แต่ว่าเราต้องเห็นก่อนว่า high สูงสุดอยู่ไหนนะ เราก็จะวัดแบบนี้นะครับ ถ้ามันย่อมาลงมาเกิน สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้เข้าข่ายว่าจะพักลึกนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยมองว่ายังมีโอกาสปรับขึ้นไปก่อนนะนะครับ ไอเดียของ XAU นะมองว่าถ้าเปิดสูงกว่าราคาปิดของก่อนหน้า ก็มีโอกาสปรับขึ้นมาก่อนนะครับ อาจจะไปติดบริเวณนี้หรือเปล่า ก็ต้องตามดูทีนะครับ ไอเดียของ XAU ประมาณนี้นะ ถัดมานะครับ ตัว บี ที ซี นะครับ บี ที ซี เราก็เทรดอยู่ทุกวันนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กราฟก็ไม่หยุดเลยนะครับ บี ที ซี ทีนี้ลองลองมาดูภาพตรงนี้นะครับ บี ที ซี อธิบายภาพย้อนหลังนิดนึงนะครับ ชุดนี้จุดสูงสุดในรอบหลายปีนะครับ แล้วก็พักลงมานะครับทำโลไว้ตรงเกือบเกือบ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็มีการยกไฮยกโลนะครับ เราอยู่ในกรอบไซด์เวย์ตรงนี้มาตั้งแต่เมษานะครับ ตอนนี้สิงหาแล้วนะ เกือบสี่เดือนนะ พักเกือบสี่เดือนแล้วนะครับ แต่หลังจากนี้นะครับ ตั้งแต่ทำโลไว้ตรง สองหมื่นเก้าพัน เนี่ย มีการยกไฮยกโล ชุด ชุดที่กำลังขึ้นไปเนี่ย มองได้สองมุมนะ มองว่าหนึ่งถ้ามัน new high ไปเนี่ย อันนี้ขึ้นต่อนะครับ ขึ้นต่อเลย แต่ว่าต้อง confirm ด้วยการผ่าน high เดิมนะ หกหมื่นสี่พันแปดร้อย แต่ถ้ามันไม่ new high มันก็จะกลายเป็นว่า อันนี้เป็นชุด rebound เดี๋ยวเขาจะปรับลงมาอีกนะ นะครับ ผมเขียนอักษรอะไรดูนิดหนึ่งนะ อันเนี้ยมองว่าเป็นคลื่น A นะครับ ถ้าเป็นรหัสคลื่นก็คือตัวนี้เป็นห้านะครับกำลังชุดที่กำลังขึ้นเนี่ย ถ้ามันขึ้นแค่สามขาแบบนี้แล้วก็พักลงมาเลยเนี่ย ตรงนี้เป็นรหัสสามนะ ทีนี้ถ้ามันเป็นแบบนี้นะมันอาจจะกลายเป็นซิกแซกนะครับซิกแซกมันแล้วก็จะทิ้งลงมาชุดหนึ่ง เป็นคลื่น C นะ มันจะกลายเป็น A นะครับ rebound B แล้วลง C มา ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของคลื่น C นะครับ ก่อนหน้าก็คือสาม สามลงมาสี่นะครับ พอพักสี่จบก็ขึ้นห้านะครับ ถ้าถ้าวงจรมันจบแค่สามคลื่นมันก็จะขึ้นได้ต่อ แต่ว่าตอนนี้เราเทรดอยู่ตรงนี้เองนะ เรายังไม่ได้พูดถึงตรงนี้เลยนะครับ ถ้ามันเป็น pattern นี้ A B C ชุดนี้จะเป็นห้า สาม แล้วก็ชุดนี้อาจจะเป็นห้านะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยเราพูดตรงนี้ก่อนนะนะครับ ความน่าจะเป็นว่าชุดที่ขึ้นไปอักษรตัว B เนี่ยจะขึ้นถึงไหน เราเราใช้วัดแบบนี้ครับ Fibo High Low นะครับ เราก็ดูเกณฑ์ก่อนก่อนว่าเขาจะผ่านแนวนี้ไหมนะครับห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับ ถ้าไม่เกิน ถ้าไม่ผ่านนะ มันจะปรับลงมาทางนี้ หมายความว่ามีโอกาสจะหลุด low นี้มา ถ้ามันไปตรงนี้แล้วไม่ผ่านนะครับ มีแท่งกลับตัว เรา sell ครับ sell นะครับ stop loss สั้นๆ ถ้ามันลงก็จะลงได้ลึก แต่ว่าถ้าโดน stop loss ก็ stop loss สั้นๆนะนะครับ อันนี้มันจะกลายเป็นว่าถ้ามันลงแบบนี้นะนะครับ จะกลายเป็นซิกแซกซึ่งมันจะลงหลุด low ลงนี้มานะครับ แต่ถ้ามันมันทะลุผ่าน high นี้มานะครับ อาจจะมาติดโซนนี้ มันจะกลายมันอาจจะไม่ใช่นะครับ เราก็ต้องดูอีกที ยิ่งยิ่งชุดนี้ขึ้นไปเยอะๆนะครับ ชุดนี้มันจะลงน้อยๆนะครับ แต่ถ้าเอา new high ผ่านไปเลย อันนี้จบนะครับ มันมันจะขึ้นต่อนะครับ ทีนี้แล้วแต่สถานะแต่ละคนนะ บางคนก็ยังถือแถวนี้อยู่เลยหา buy ยังถืออยู่เลยนะครับ ก็ลองถือลุ้นดูก่อนว่านะครับ ในช่วงสองวันทำการนี้นะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันจะถึงตรงนี้หรือเปล่านะครับ ในการขึ้นมันก็จะมีย่อบ้างนะครับ ถ้าเรามองว่าขึ้นเนี่ยเราก็ต้องย่อ buy นะนะครับ เพราะว่าเวลาเขาเบี่ยงเนี่ยเขาเบี่ยงแรงเหมือนกันนะลองไปดูในหนึ่งชั่วโมงนะเราเห็นว่าถ้าเราพูดถึงชุดล่าสุดเลยเนี่ย มันคือตรงนี้เห็นไหมอันนี้ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะถึงตรงนี้ ตอนนี้ขึ้นไปทางนี้ใช่ไหมครับ ตอนที่เขาลงมาเห็นไหมลงมาลึกมา เห็นไหมครับ ถ้าถ้าเราจะมองขึ้นอ่ะอย่างน้อยก็ต้องเวลาเขาเริ่มพักตัวเราต้องวัดวัดดูว่าแนวที่จะมีโอกาสได้ตรงไหนยกตัวอย่างเช่นนะ อันนี้คือ low อันนี้คือ high เนี่ยเราอาจจะต้องวัดแบบนี้ไว้นะครับ คืออย่างน้อยๆก็ให้เข้าใกล้เคียงกับแนว Fibo สำคัญนะนะครับ ถ้ามันมีการยก high ยก low แบบนี้ขึ้นมา อันนี้มองว่าเขาจะกลับตัวขึ้น ทีนี้ชุดล่าสุดเนี่ย วันนี้เลยนะ เราดูยังไงว่าเขาได้จะไปตรงไหน เดี๋ยวผมลอง ดูแถวนี้ให้นะครับ ก็คือว่าเราเห็นว่าเขามีการยก high ยก low ยก high ยก low นะครับ ยก high ชุดชุดล่าสุดอยู่นี่นะนะครับ เวลาเรามองเนี่ยเราอาจจะเทียบไปที่ขึ้นไปนะ สังเกตว่าผมเทียบจาก high จาก low ชุดนี้นะ แล้วก็ไปวางตรงนี้ดูนะครับอ่า low นี้แล้วกันนะ ถ้าถ้าถามตอนนี้คือติดนะเขาติดตรงนี้แล้วนะ สี่เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ แต่ว่าถ้าพักลงมาไม่ลึกมาก แล้วก็ new high ไปอีกทีเนี่ยเขาจะไปตรงนี้ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อย นะครับ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย นะ หรือว่า สี่หมื่นเก้าพัน กลมๆนะฮะ ลองดูนะ นะครับ ถ้าย่อมานะครับ อาจจะรับ buy สั้นๆได้นะครับ หวังว่า target จะประมาณนี้นะ แต่ว่าเราก็ให้เขาย่อลงมาก่อนนะ เพราะว่าในชุดพักเนี่ย เวลามันพักนะมันจะพักแบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปตั้งรับข้างล่างก็ได้ครับ ใกล้ๆกับ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อย นะครับ สี่ หรือว่า สี่หมื่นเจ็ดพัน กลมๆนะ ถ้าลงมาให้เราค่อยๆ buy นะครับ อย่างน้อยๆมันก็จะเด้งไปทางนี้นะครับ ไม่ผ่าน high ก็ค่อย take profit แต่ถ้าผ่านมันก็ขึ้นตรงนี้ อันนี้ส่วนของ บี ที ซี นะ มองว่าอาจจะมีย่อบ้าง แต่ว่าก็ยังมีพอโอกาสขึ้นไปได้ประมาณหลักหลักประมาณหลักพันพันเหรียญนะ ยังมีโอกาสขึ้นอยู่ ถัดมานะครับ ให้ดู อี ที เอช นะครับ อี ที เอช ก็คล้ายกันนะครับ แต่ อี ที เอช เนี่ยใกล้ๆจะถึงเป้าแล้วนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเรามองย้อนกลับมานะ อี ที เอช เนี่ยจุดสูงสุดอยู่นี่นะครับ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะครับ หลังจากนั้นก็ปรับลงมานะครับ สามขา อธิบายแบบอักษรคือตัว A นะครับ rebound ขึ้นสามขา เป็น B นะครับ แล้วก็ถ้ามันไม่ new high ผ่าน high นี้นะครับ กรณีที่หนึ่งไม่ไม่ผ่าน high นี้นะครับ ก็จะทิ้งลงมาชุดหนึ่ง ก็จะกลายเป็นคลื่น C นะครับ อันนี้เขียนเป็นรหัสคลื่นนิดนึงนะ ตรงนี้เป็นสามครับ ชุดชุดที่กำลังขึ้นเป็นสามนะครับ แล้วถ้ามันไม่ผ่าน high มันทิ้งมาทีมันจะเป็นห้านะครับ ก็จะกลายเป็นสาม สาม ห้า เป็นประเภทแฟตนะครับ ทีนี้เรามาดูความน่าจะเป็นนิดนึงนะครับ ว่าถ้าเราเห็น pattern แบบนี้คลื่น B มันจะไปถึงไหนนะนะครับ ก็ผมจะวัดตัว high นี้ไว้นะครับ แล้วก็ low นี้ไว้นะครับ ก็ตอนนี้ถ้าโดยสัดส่วนมันจะมาเกณฑ์นะ ถ้ามันผ่านผ่านตัวนี้มานะครับ สามพันสามร้อยหกสิบ เนี่ย มันจะเข้าข่ายแฟดเลยนะครับ ซึ่งสมมติฐานถูกต้องนะครับ ทีนี้คำว่าแฟดเนี่ยมันมันมันจะมากกว่า มากกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราเทียบอันนี้ high นะ อันนี้ low นะครับ ถ้าตรงนี้คือ high สาม อันนี้คือส่วนหนึ่งของ low สี่นะครับ มันลงมาทางนี้ ชุดที่ rebound ขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันจะเกิน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ อาจจะเกินถึงมาถึงนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าตามคลิปมาก่อนหน้าผมพูดว่า อี ที เอช มันจะน่าจะเกิน สาม พันสามร้อยหกสิบ ขึ้นนะครับ เพราะว่าโดย pattern มันมันจะเป็นแฟลตเนี่ยไอ้ขาเนี่ยมันจะวิ่งสูงพอสมควรนะครับ อาจจะมาถึงสาม สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบได้เลยก็ได้นะนะครับ ทีนี้สำหรับคนที่มีฐานะนะครับ ถ้าล่างๆเนี่ยลองถือลุ้นดู ลองถือลุ้นไปทางนี้ดูนะครับ แต่ถ้าเราไปไล่ราคาอยู่โซนนี้ก็เราก็ดูแถวนี้ก่อนแล้วกันนะ ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ สามพันสามร้อยหกสิบ นะครับ แต่ถ้าผ่านก็ลุ้นทางนี้ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะ แต่ถ้ามันผ่าน new high ไปเลย อันนี้ขึ้นต่อเลยครับนะครับ ไอเดียของ อี ที เอช ก็มองว่าจะ rebound นะ ถ้าเราดูภาพย่อยนะครับ เมื่อคืนเขาขึ้นไปถึงไหน หนึ่งชั่วโมงอธิบายแบบนี้ เรามาดูภาพใกล้ๆกันนะ คือชุดนี้เนี่ยมันเหมือนกันนะก็คือมีการยก high ยก low ยก high ยก low นะ ทีนี้ชุดชุดล่าสุดอยู่นี่ เวลาเรา forecast ขึ้นเนี่ยนะครับ เราเทียบจาก high ก่อนหน้า low ก่อนหน้าตรงนี้ แล้วก็ไปวางตรงนี้ low ต่ำสุดนะ ก็ติดอยู่แนวห้าสิบนะครับ ถ้าดูตามสัดส่วนเนี่ยถ้าเขาพักตัวไม่ลึกมาก เดี๋ยวเขาวิ่งผ่าน high เดิมตรงนี้อีกที เดี๋ยวจะมาทาง สามพันสามร้อยห้าสิบ สามพันสี่ร้อย สามพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ สรุปว่า อี ที เอช กับ บี ที ซี นะครับ ถ้าพักไม่ลึกมีโอกาสปรับขึ้นไปอีกนะครับ ในส่วนของ XAU เราไม่ได้เทรดนะครับ เดี๋ยวดูวันจันทร์อีกที แต่ว่าถ้าโดยเบื้องต้นเนี่ย คาดว่าจะมีโอกาสปรับขึ้นได้อีกครั้งนะครับ ถ้าเขาเปิดเหนือนะครับ ราคาปิดของวันก่อนหน้านะนะครับ ไอเดียของสามตัวสำหรับเช้านี้ สวัสดีครับ